โอ้โห
โอ้บ่ได้อันนี้ดอกได้นอนเรียนหนักที่เก่า
เข้าไปไหมเข้าไป ห้องใหญ่
ค่ะ
อธิบายที่คุณตา ตรงนั้น
อธิบายที่ละบา
มันมีแต่ของ
ถ่ายรูปน้ำกันถ่ายรูปน้ำกันถ่ายรูปน้ำแน่
โอ้ห้องน้ำก็ใหญ่นะ โอเค โอ้ toilet close อ่าห้องน้ำใหญ่สวยค่ะอ่ารวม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 โอ้ดีอะม่านสวยด้วย อันนี้
แล้วพอยังว่าบ่ปลูกโดย
ว่าไปอยู่ข้างหน้า
โอ้ห้องน้ำใหญ่กว้าง
เขามา
อ่า
เออนั่งข้างนอกก็ได้ตัวสองตา
อืมข้างนอกอ่ะไม่เป็นไร
ต่อไปเตรียมตัวกล่าวคำบูชาพระนะครับ ตั้งนะโมสามจบ
ตยาราชาสรตนาตยาตถาทุกังนะตยาสปินะโมการากภาเวนวิกาจันตุปาทวานโมการานุภาเวสุวัติโหตุสาปทานโมการาตเตเกนวิเกมิโหมิเตชวาเสวนาจภารานังปันทิตานัน ติปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง สาวกสังโฆอาหุ โยอัญจริกรณิโย พุทธิตโกธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเต มาตภูตังทาวาทิตา ชยมังคราธิอุเกตกาจมติกาจตุตา ทาวันติโยจนะปะทังกุลิมารวันตังเอเท จมุตรังอิวะกาปินิยาติ โม ตาภวตุเตชยมังครานิกาจังวิหาร วทันเตตถาตุเตชยตหาทาพระมังวิโตติตุติเม มังคลาจตาตายโยวาจโนทินทิเน
Rice. Curry พะแนง ซอยจุ
มีแต่ซองสีเทาก็ได้จะดอกก็จะมีเงินเนาะ
อ่าเทเซ่อืมสวัสดีค่ะ Guten Morgen. How do you Japan? <laughs> Do Japan? Do Berliner, Berliner, to Japan. How do you Japan?
ภาษาไป เดี๋ยวไปถามถามคุณตางอก่อน How to จูจะเพน
บ่รู้เลย
จุด
จุด
จุด เพน จุด
จุด
ไปยังแห้งเย็นขนาดระยองแห้งเย็นปีใหม่กลับบ้าน บ่ได้ไปค่ะอยู่น้ำน้องนี่แล้วให้อีกสองคนเขาเจ้า
โอ้ พูด ประเทศไหนอ่ะ อยู่ประเทศไหนอ่ะ
เยอรมันค่ะ
โอ้เยอรมนี
ไปถ่ายวิดีโอ สาธุป้าป้ามากสาธุเดี๋ยวคำอะไรเล็กนะเขาจะเยอะ Hier näher hier, ich glaube ja. Ja.
นู่นรถตู้พระ
ค่ะ ป้าป้าซักสวัสดีครับโอเคมาโอเค good อืม เอ อะไรอันเตอร์บูตา อันเตอร์ฮะ อาวุโสอาวุโส อาวุโสหลวงตา
เท่าเท่า
Gute miteinander. Gute. คนทำความสะอาดบ้านมาแล้ว ลูกสาวแม่อุ้ย อ้าวโอ้ รู้จักทำความสะอาด ทำครัว สวย ห้องนอน โอ้ชอบบ้านสวยอ่ะ เนาะ บ้านสวยอุ้ย ดีเนาะสวยเนาะ
หมื่นแปดหมื่นแปด
สั่งเอง สั่งเอง
ห้าร้อยสั่ง
สั่งเอง
สั่งเองไม่ได้มากับโครงการ
โอ้สวยอ่ะ
ไม่ได้แถมอะไรเลยนะ
หลังหมื่นแปดเหรอ
ใช่ข้างหลังหมื่นแปดรวมผ้าโป่งรวมมูลี่
สีสวยมาก สีสวยมากค่ะ อ้าวอาจารย์สวัสดีค่ะบ้านสวยค่ะ บ้านสวยมากเลยค่ะ เนี่ยสวยมากเลย อ้าวเอ้ยสองอัน